ขอเชิญสตรีไทยทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็ก จนถึงผู้ใหญ่ น้องๆ LGBTQ พี่ๆ LGBTQ ทุกท่าน ที่มีจิตใจเป็นหญิง นะคะ แล้วก็ ทุกท่านที่อยู่วงการแฟชั่นและไม่แฟชั่น คนไทยที่ ทุกอายุทุกท่านเลย ก็อยากเชิญชวนให้ใส่ชุดไทย ทั้ง 8 แบบ ที่พระราชนิยมทั้ง 8 แบบ อย่าง ภาคภูมิใจนะคะ
Strike a pose.